สวัสดีครับแฟนๆรายการที่น่ารักของณตุลนะครับแล้วก็เป็นแฟนตุลชัยด้วยนะครับก็มีข่าวดีว่าเร็วๆนี้เราก็จะมีการไลฟ์สดในอีกช่องหนึ่งเพราะว่ามีผู้ติดตามเกินพันคนแล้วเขาก็อนุญาตให้เราไลฟ์สดได้นะครับในช่องน้าตุลฟรีสไตล์ครับ ในช่องนั้นเราก็ใช้ชื่อรายการว่าน้าตุลฟรีสไตล์มีการส่งคลิปส่งอะไรมากมายเกี่ยวกับผลงานของน้าตุลในรอบ40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะได้ดูแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้สมัยก่อนเนี่ยเขามีการทำยังไงกันในเรื่องของโทรทัศน์นะครับ สนุกนะตุลอยู่ในแวดวงการนี้มานานครับมีประสบการณ์ทุกเรื่อง ที่เกิดมาคุ้มค่าจริงๆอายุ70 ปีเนี่ยนะครับมีความหมายมากเลยทีเดียวก็เลยจะฝากแฟนๆเอาไว้ว่าถ้ามีเวลาว่างก็เข้าไปในณตุลฟรีสไตล์ครับขอบคุณพี่ดวงใจทิตยรักษ์นะครับอันนี้ก็เป็นการ สดเข้ามาแสดงว่าวันวันหนึ่งในพี่ดวงใจได้เปิดแต่ Facebook ตลอด <laughs> อยู่คอนโดคนเดียวสาวสาวนะสาวเรียกว่าอาวุโส นะอยู่คอนโดคนเดียวเนี่ยว่างก็เลยเปิดมาปั๊บเจอนะณตุลทีไรก็จะแบบว่า ทักทายกันมาเป็นกำลังใจให้ณตุลด้วยนะครับก็ฝากความระลึกถึงพี่ดวงใจถึงเราไม่ค่อยได้เจอกันนะแต่ว่าเรียกว่าเราก็เหมือนกับว่าได้เจอกันนั่นแหละเพราะว่าเราเจอกันใน Facebook บ่อยแล้วก็ทักทายกันบ่อยๆท่านผู้ชมที่เป็นแฟนตุลชัยก็ทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามากันเยอะๆเป็นกำลังใจให้กับณตุลกดติดตามกดอะไรก็ได้นะครับหรือว่าไม่กดก็ได้บางคนอายกลัวกดถูกใจกดติดตามแล้วเดี๋ยวชื่อขึ้นแหม ไม่ต้องไปอายแหมแฟนตุลชัยเราระดับนี้แล้วนะครับอายอะไรกันนะก็อยากจะ บอกว่าอ๋อพี่ดวงใจบอกว่าได้ยินเสียงแล้วจะโอ้ใช่เมื่อกี้มันมีความขัดข้องนะครับเพราะตอนนี้ก็จะเริ่มใช้ไมโครโฟนแล้วล่ะต่อไปเนี่ยตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในวันไหนที่ณตุลได้มีโอกาสพบเรื่องราวที่น่าสนใจเราก็จะใช้ไวเลสไมโครโฟนนะครับติดที่แขกแล้วก็ถ่ายกันมาเลยเรียกว่าส่งภาพกันสดๆให้กับแฟนๆได้ก็จะเป็นการนำเสนอรายการอีกแบบหนึ่งที่เป็นสาระแต่ว่าไม่ยาวเกินไปนะครับวันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ตั้งใจจะไม่ยาวเกิน15นาทีนะเอานาฬิกามาตั้งจับเวลาไว้เลยเนี่ย <laughs> คุยทีไรชั่วโมงหนึ่งทุกทีเลยแล้วบางทีบางคนก็ไม่มีเวลาฟังมั่งย้อนหลังมั่งฟังนิดหน่อยมั่งเราแบ่งๆกันไปนะครับที่จะเรื่องราวต่างๆชื่อว่าคุยข่าวเล่าประสบการณ์ จากคนที่มีอายุอาวุโสมากมายในวงการนี้ก็มีเรื่องราวน่าเล่าเยอะหลายท่านผมเป็นคนชอบสะสมรูปสะสมวิดีโอนะครับถ้าหากว่า มีโอกาส ที่จะเอารูปเอาวิดีโอนั้นที่เก็บเอาไว้ในหลังเยอะแยะนั้นมานำเสนออาจจะเป็นประโยชน์บ้างที่มันเข้ากับสมัยใหม่นะครับอย่างเรื่องราวที่เข้ากับสมัยใหม่ตอนนี้เนี่ยก็จะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องการเมือง <laughs> สมัยใหม่เยอะมากเครียดครับบางทีประสาทจะกินนะมัน ไปของมันเรื่อยอ่ะ มันไม่จบอ่ะไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามนะครับคือตอนนี้เมืองไทยเราต้องยอมรับว่ามันแบ่งกันเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายหนึ่งก็ชอบแบบหนึ่งไปเลยพูดอะไรก็ ถูกต้องดีงามไปหมดอีกฝ่ายหนึ่งก็ชอบอีกแบบหนึ่งไปเลยมันไม่เหมือนกันและจะต้องไปชอบไอ้ตรงข้ามกันด้วย <laughs> พูดอะไรก็ไม่เหมือนกันไปตอนนี้ก็ข่าวคราวต่างๆก็เยอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคือ ผมว่าเลือกดีกว่าเนาะในที่สุดแล้วเนี่ยมันดีมันก็ถูกทั้งคู่อ่ะถูกทั้งสองฝ่ายนะฮะที่แบ่งฝ่ายกันไปแล้วในประเทศไทยอย่าพูดว่าเหมือนกันมีเหตุผลมีอะไรไม่มีหรอก คือชอบแบบไหนเนี่ยจริงๆเขาก็จะเห็นด้วยกับฝ่ายนั้นฝ่ายนั้นพูดอะไรเขาก็จะบอกว่าโอ้มันดีไปหมดใช่ไหมครับมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเลือกฝ่ายที่เห็นด้วยกับเราและการถามตัวเราว่าเราชอบฝ่ายไหน <laughs> สองฝ่ายเนี่ยนะครับมันแบ่งข้างกันชัดเจนไม่ต้องบอกว่ามันพวกไหนบ้าง แต่ว่าถ้าท่านชอบพวกไหนก็เปิดเผยมาเลย นะล่อนจ้อนออกมาเลยว่าชอบแบบนี้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดแต่เขาชอบแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่จะไปคุยกันเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคนนี้เราอย่าไปพูดอย่างนี้นะอย่าไปชี้แจงนะเขาไม่ฟังหรอกเพราะเขาอยู่ฝ่ายโน้นอย่างเมื่อวานผมไปตลาดนะก็มีคนคนหนึ่งนะครับที่ เป็นแม่ค้านี่นะ ขายหอมขายกระเทียมเนี่ยท่านผู้ชมอย่านึกว่าเขาไม่รู้เรื่องการเมืองนะสมัยนี้เขารู้แต่รู้แล้วเขาจะเข้าข้างฝ่ายไหนใช่ไหมฮะเมื่อวานเขามาพูดอุ้ยหูตาปลิ้นเลยท่านผู้ชมนะ มาถึงณตุลก็นั่งฟังเพราะเราก็อยู่ฝ่ายหนึ่งใช่ไหมแต่เขาก็มันไม่ได้ฝ่ายแบบเราอะเป็นความคิดแบบตรงข้ามอะเขาก็มาเฉลียวณตุลก็ฟังรู้ว่าเฮ้ยณตุลถามหมดเลยรู้จักช่องนี้ไหมรู้จักคนนั้นไม่รู้จักคนนี้ไหมทำชะงักไม่นึกแม่ค้าหอมกระเทียมไม่นึกว่าณตุลจะถามณตุลถามเขามาเล่าเฮ้ยเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นโอ้ต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ปรากฏว่าพอณตุลถามไปว่ารู้จักคนนั้นช่องนี้ไหมรู้หมดแหละแต่ว่าค่อยๆเอื้อมเอิญมารู้จักชื่อนี้ไหมพิธีกรรู้จักช่องนี้ไหมรู้จัก <laughs> จบไม่ต้องมาคุยกับผมไม่ต้องมาคุยกับผมเพราะรู้แล้วแต่คุยไปก็รักกันในส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดแต่พอเวลาที่คุยเรื่องการเมืองนี่มันเป็นฝ่ายตรงข้ามเลยความคิดเห็นของโลกนี้ของประเทศไทยนี่มันคนละมุมเลยท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นมันกำจัดยากจบยากเราจะอธิบายยังไงว่ามันไม่ใช่นะเข้าใจผิด พูดไปเขาก็ปัดหมดปัดหมดไม่ยอมรับฟังเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเขาพูดอะไรมาเราก็คงไม่ฟังเหมือนกัน เอาเป็นว่า ชอบแบบไหนก็ ทำแบบนั้นละกันนะครับคนไหนที่เราไม่ชอบก็บล็อกไปก่อนเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้คนที่เรารู้จักเราไม่รู้จักอ่ะมาเป็นเพื่อนเรานะครับแต่ว่าเขาเห็นไม่เหมือนเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้ว่าเขา เขาอาจจะรักเราอาจจะนับถือณตุลอาจจะชอบณตุลเป็นส่วนตัวของเขาแต่พอความคิดเวลาเขาแสดงความเห็นอะไรมามัน ก็มันไม่ได้เหมือนเรามันก็ทำให้เราเครียดนะแล้วตุลก็เลยมีความคิดว่าดีที่สุดก็คือว่าบล็อกกันไปก่อนอย่าเห็นเลยความเห็นรอให้บ้านเมืองมัน ลงตัวก่อนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแพ้กันไปแล้วราบคาบ <laughs> แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่มาคุยกันใหม่นะครับหรือโทรศัพท์มาคุยส่วนตัวแต่เรื่องการเมืองในเวลาเขาวิเคราะห์ เขาแสดงความเห็นบน Facebook ขึ้นมาแล้วเราเห็นเพราะเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันก็ไม่สบายใจใช่ไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้มันยิ่งแย่อยู่อาการโรคหัวใจอะไรมันก็เกิดง่ายอะไรมันก็ลำบากมีปัญหาเรื่อยเพราะอารมณ์ไม่ดีเลือดร้อนเดี๋ยวก็ฆ่ากันเดี๋ยวก็ยิงกันเดี๋ยวก็โกรธกันเอ้าถ้าเรื่องเลือดร้อนมันก็ต้องไอ้นี่สิ เลือดจระเข้แคปซูลตราวินรับประทานเป็นประจำแล้วระบบเลือดท่านจะดีนะเลือดท่านจะไม่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นท่านจะเป็นสม่ำเสมอเลยอันนี้มันมีประโยชน์จากในเลือดจระเข้เองนะครับนี่มันอย่างนั้นแล้วเรื่องสมองมันเครียดมันอะไรนักโอ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยเราก็ทานประจำด้วยถังเช่า Global c o d y ครับของคุณเอกสิทธิ์ทรัพย์เจริญเนี่ยนะอันนี้แหละของ บริษัท New Success World นะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยหาซื้อได้ยากมากเพราะว่าส่วนมากจะไปทางตัวแทนเพราะราคาเขาไม่แพงเขาไม่มีเอาไปตั้งโน่นตั้งนี่โฆษณารายการไหนอะไรทั้งนั้นก็เรียกว่านักทุนไปดูมาแล้วชอบนะครับเนี่ยมันก็กินประจำแล้วระบบประสาทจะดีครับระบบประสาทเราจะไม่เครียดเรื่องการเมืองนะครับเครียดนะ คนบางคนเครียดมากกินกินเยอะอ้วนอ้วนกินกินยิ่งกินเครียดนี่ก็เลยอ้วนขึ้นอ้าวนี่สิครับท่านจะไม่อ้วนเลยถ้าท่านรับประทานไส้กรอก AFM เป็นประจำนะครับไส้กรอก AFM เป็นไส้กรอกที่ เกรด A เรียกว่าคุณภาพเกรด A แต่ราคาเกรด C นะครับลองกินดูนะมันอร่อยและราคาถูกแล้วก็รสชาติไม่ต่างกับแพงๆแบบฝรั่งเขากินกันนะเนี่ยแหละหาซื้อได้ที่แมคโครแล้วก็ ทั่วไปทางตลาดสดทุกตลาด <laughs> ครับเนี่ยครับก็ แม่ตุลก็เลยบอกว่าแนะนำสิ่งที่ดีๆอย่างเงี้ยท่านจะได้ไม่เครียดแล้วก็เอาเลือดลมดีตลอดนะฮะแล้วก็ไม่อ้วนสุขภาพดีนะครับไม่มีโรคภัยตามมา3อย่างเนี้ยที่นตุลยอมรับแล้วก็ไม่กระเสือกกระสนที่จะไปสืบรู้ว่าใครเขาดีอะไรกันอีกแล้วนตุลชอบไอ้3อย่างเนี้ยที่ดีแล้วกินประจำครอบครัวก็กินประจำเพราะฉะนั้นสุขภาพดีนตุลจะอายุ70แล้วแต่ยังไม่ป่วยไม่เจ็บอะไรสักอย่างคุณน้องปูไอทีวีรับชมเมื่อน้องปู น้องปูไอทีวีแน่น้องปูตอนนี้สบายดีไหมครับน้องปูเนี่ยน่ารักมากนะครับเคยช่วยรายการเกษตรลูกทุ่งอยู่นะครับตอนนี้ไอทีวีกำลังกลับมานะน้องปูนะนี่กำลังจะพูดถึงคนก็พอว่ามาเอามาพูดกันใหญ่เลยว่าไอทีวีที่เป็นสื่อเป็นอะไรไม่ปัจจุบันมันไม่เป็นแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันหยุดไปตั้งนานและพวกพนักงานอะไรก็ออกกันหมดและตุนและเทินไปกันหมดและออกไปอยู่ที่ช่องอื่นกันหมดทั้งไอทีวีทั้งทีไอทีวีก็ไม่ได้เป็นสื่ออะไรต่อไปเขาหยุดหุ้นต่างๆนะตุนมีอยู่5หุ้นเนี่ยก็ไม่รู้จะไปถอนยังไงมันก็ขี้เกียจไปคือไม่สนใจอ่ะมันเจ๊งมันหยุดไปแล้วเขาเลิกไปแล้วไม่ใช่เจ๊งเขาเลิกกิจการโดนฮุบไปแล้วเขาหยุดยึดคลื่นยึดอะไรกันไปไม่ได้เป็นส่งเป็นสื่ออะไรกันไปแล้วนะครับสื่อทีวีนะสื่ออื่นเท่าที่ทราบเขาก็บอกยอมรับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมาก็ไม่รู้ล่ะแต่พอมีคำว่าไอทีวีมานี่หมายมันเลือด มันเด้งน้องปูมันเด้งเลือดมันไอทีวีมันเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับตอนนี้ <coughs> ก็ เตรียมที่จะไปร่วมงานกัน วันที่1นะน้องปู1เนี่ยกรกฎาเนี่ย กำลังเข้มข้นเลยเขานัดพวกไอทีวีเขานัดทานข้าวกัน <coughs> กระตุนก็อยู่ที่ต่างจังหวัด มันตรงกับวันที่จะเปิดร้านขายขนมปังพอดีนะครับวันที่1แหมเลิกดีปรากฏแหมไอทีวีเขานัดบอกพวกไอทีวีไปกินไปเกินอะไรกันหน่อยแล้วตุนก็กำลังว่าจะสงสัยจะต้องไปเลื่อนงานของเราไปแล้วไปเจอกันครับพวกบรรดาเฮฮากันไอซิดไอทีวีเก่ามันอยากมาลื้อฟื้นมาขุดขึ้นมาทำใหม่คนกำลังจะลืมแผลกำลังจะหายโดนรังแกโดนอะไรต้องเลิกปิดคลื่นไปยึดคลื่นกลับไปแล้วความเป็นสื่อของเราหมดไปแล้วเราต้องไปหาสื่ออื่นมาเพราะเราทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วตุนก็เป็นได้แต่เป็นพวกสื่อนี่แหละฉะนั้นแบบพอยึดไอทีวีของน้องตุนที่กำลังดังๆเกษตรลูกทุ่งพยากรณ์อากาศเป็นไงกำลังดังอย่างนั้นใช่ไหม แล้วก็ไอทีวีลูกทุ่งสัญจรเนี่ยก็ตะเวนไปทั่วประเทศแนะนำจัดคอนเสิร์ต อยู่ๆมายึดคลื่นน้าไปแล้วก็สั่งเลิกเป็นสื่อซะอย่างนั้นน่ะน้าก็เลยไม่ได้เป็นสื่ออีกเลยตะเวนไปทั่วหมดนะครับเดี๋ยวนี้นั่นเลยเขาบอกพูดไอทีวีปั๊บของขึ้นบางคนก็ไปหาเสื้อไอทีวีมาใส่บางคนก็ไป หาเข็มกลัดเข็มกลัดบางคนก็ไปเอารูปเก่าๆมาลงเดี๋ยว นะตุนก็ไม่แพ้เหมือนกันเพราะนั้นตุนก็ไปอยู่ตั้งแต่ก่อนเปิดจนกระทั่งปิด นะวันที่ ไอทีวีเปิดเสียงลอดเข้าไป ในกล้องอะ ว่า5 4 3 2นั่นแน่คุณเทพชัยนะคุณสิติ ก็นั่งคู่กันอยู่นะฮะมีเสียงแล้วตุนตะโกนเข้าไปเป็น ตะโกนในวันตอนออกอากาศแวบแรกเสียงใครนี่เดี๋ยวจะตัดไปให้ฟังอันแน่ มันดีมันดังเหมือนกันนะกระจอกขนาดได้ยินเสียงอย่างเดียวก็ยังเอา 5 4 3 2สวัสดีครับนี่คือสถานีโทรทัศน์ที่กำลังจะเริ่มต้นนั่นแหละคุณเทพชัยก็พูดอย่างนั้นนะครับมีคลิปเสียงหมดนะตุนไป เก็บมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ไอทีวีจะถูกปิดนะตุนไปขโมยมาไปรื้อรังรื้ออะไรมาเอาซีดีเก่าๆที่เขาอัดบันทึกรายการไว้นะมานะครับเดี๋ยวมาเปิดแฟนๆฟังโอ้ยมันมีรายการเก่าๆที่น่ารำลึกถึงติดไอ้แผ่นซีดีนั้นมาเป็นปึกๆที่นัตุนเอามาเยอะมากเดี๋ยวเรามาค่อยๆมาดูกันนะครับไอทีวีก็จบไปแล้วนะครับในความเป็นสื่อของพวกเราแต่ความรู้สึกพวกเรายังมีเดี๋ยววันที่1นี้เขาจะมารวมกันละมาที่ร้านอะไรถนนวิภาวดีอ่ะใช่ไหมฮะใช่ไหมเดี๋ยวนัตุนจะไป ร่วมด้วยรายละเอียดต่างๆเขาบอกมาใน Facebook แล้วนะครับน้องปูก็อย่าลืมไปนะยังไงพวกเราก็ไอทีวีด้วยกัน มันต้องไปเจอกันหน่อยทักทายกันว่าหายไปไหนแล้ว <laughs> แต่ไม่ต้องไปพูดเรื่องการเมือง นะฮะไม่พูดเรื่องการเมืองหรอกเดี๋ยวจะหาว่าไปว่าคนนั้นคนนี้เขานะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราดูแล้วก็ต้องทำใจให้สบายดูข่าวต่างๆอะไรที่มันช่องไหนที่เราไม่ชอบก็อย่าไปเปิดมันเครียดนะดูเฉพาะช่องที่เราชอบนะครับอาจจะเป็นช่องในแนวทางแม้แต่สื่อมันก็มนุษย์นะท่านผู้ชมการขุดคุยหาข้อมูลต่างๆมันก็เป็นไปตามแบบที่เขาจะต้องเป็นนะเขาสไตล์เขานะเขาอย่างผมไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งผม ก็ต้องเอาข้อมูลดีๆของฝ่ายนี้มานำเสนอใช่ไหมฮะเป็นธรรมดามนุษย์ขี้เหม็นนะครับเป็นเรื่องธรรมดามันก็ต้องมีรักโลภโกรธหลงนะมันใจมันตรงยังไงนำเสนอ ข่าวยังไงก็ตามแต่มันก็มีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ถูกต้องในใจของแต่ละคนเขาเป็นยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลย นั่นก็เลยคิดว่า เลือกดูช่องที่เราชอบดูอะไรที่เราสบายใจก็แล้วกันบางทีเราก็ได้ยินข่าวมานะครับอย่างข่าวเมื่อเช้านี้ใช่ไหมนัตุนก็ดูสรยุทธ์เพราะนัตุนชอบดูรายการเดียวขี้เกียจดูหลายรายการมากสรยุทธ์นี่ครบหมดนะฮะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะนำเสนอข่าวละเอียดใช่ไหมครับแล้วตุนก็ดูสรยุทธ์นี่แหละ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ดูว่าเขาเกิดข่าวอะไรกันมั่งเราจะได้เอาคุยข่าวที่ประสบการณ์จากข่าวมาเล่ากันนะครับก็คือเรื่องของน้องหยกเมื่อเช้านี้ก็ได้ข่าวว่าน้องหยกเนี่ย เป็นเคยถูก ศาลจับไปแล้วฐานกบฏ <laughs> ฐาน112อะไรกันนะแล้วก็ปล่อยตัวออกมาแจ้งข้อหาไปนะครับว่าเป็นหมิ่นเหมือนอะไรนั่นน่ะแล้วน้องหยกเองก็เรียกว่าออกมาก็มาอยู่เตรียมอุดมใช่ไหมอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ก็ ไม่ยอมเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในกลุ่ม ไม่ยอม ระเบียบโรงเรียนละน้องหยกก็จะแบบ ไว้ผมหลายสีแล้วก็ไม่แต่งเครื่องแบบนักเรียนเข้าไปโรงเรียนจะทำไม ทางโรงเรียนเขาก็ออกมาตั้งพูดว่าไม่ได้มันไม่ได้มันไม่เหมาะเพราะระเบียบก็คือระเบียบแต่สมัยนักตุนก็เหมือนกัน เวลาใส่อะไรที่มันผิดระเบียบโดนตีหน้าแถวกันเคยโดนมาแล้วนะครับเพราะเรามันไม่ใช่แกล้งเรานะแต่เราก็ลืมโน่นลืมนี่เข็มขัดมั่งอะไรมั่งแล้วผิดระเบียบโรงเรียนนิดเดียวเขาตีแหละครูมันก็สร้างเสริมให้เราเป็นคนมีระเบียบมันก็ดีเหมือนกันนะมองอีกแง่หนึ่งเนาะแล้วผมเผ้าเหมือนกันนะตุก็โดนก้อนผมมาแล้วผมยาวไว้ผมยาวนิดเดียวเองแค่เราอยากจะเท่ๆกับสาวๆ โรงเรียนตรงข้ามตอนนั้นนะตุนอยู่อำนวยศิลป์แล้วตุนก็อยากจะเท่กับสันติราษฎร์บ้างสิใช่ไหมสันติราษฎร์เนี่ยเป็นคู่แค้นนะผู้ชายก็ตีกันผู้หญิงก็ไม่มายุ่งหรอกแต่เราก็เหล่เพราะสาวสันติราษฎร์สวยใช่ไหมเด็กเราก็เรียนหนุ่มอยู่ก็มาเหล่แล้วตุนก็ไปรักลูกสาวแม่ค้าแตงโม ที่แม่เขามาประมูลขายได้ที่ในโรงอาหารของอำนวยศิลป์แต่พอเย็นลูกสาวเขาก็เดินมาเราตีผู้ชายได้เอาไม้ตีกันสู้กันแต่กับผู้หญิงเนี่ยเราก็จะอ่อนน้อมเชิญครับเชิญครับเขาก็จะเดินผ่านประตูเข้ามาขายแตงโมร้านแม่เขาได้แล้วจึงก็ไปยืนเข้าแถวกินแตงโมทุกวัน จนกระทั่งไส้จะเป็นสีแดงแล้วแตงโม <laughs> ครับ ก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องระเบียบนี่มันสำคัญมากเลยนะครับมันระเบียบเนี่ยนะตุก็โดนตัดผมนะเพราะอยากจะผมยาวโชว์สาวแตงโมนั่นปรากฏว่าครูตัดเราก็ไม่ได้ว่าอะไรตัดไปแล้วก็หน้าด้านเขียนข้างหลังปกว่าโดนกล้อนจ้ะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน <laughs> หน้าด้านหน้าด้านโดนเขากล้อนเหมือนกันขั้นแล้วยังเขียนว่าโดนกล้อนจ้ะนั่นแหละมันเขียนแปะหลังปกเสื้อไว้เห็นไหมฮะมันก็ความสุขอะที่มันได้ทำอะไรที่มันผิดระเบียบสักนิดสักหน่อยแล้วมันแหมมันรู้สึกมันน่ะใช่ไหมครับและนี่นั่นแหละน้องหยกก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่น้องหยกเขาจะเป็นคนรุ่นใหม่กว่าความคิดของเขามันไม่ใช่แค่คิดแบบแค่ผิดระเบียบเล็กน้อยเพื่อความมันแต่น้องหยกเขาเป็นเขาคุยกันในเน็ตนะตุนว่าเนาะเดี๋ยวนี้มันเน็ตอินเทอร์เน็ตมันกว้างทั้งเน็ตทั้ง เฟซบุ๊กทั้ง TikTok ทั้งอะไรในกลุ่มพวกวัยรุ่นเนี่ยเขามีแล้วมันกระจายเร็วมากท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เราคิดว่าโอ้โห มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวในอนาคตนะตอนนี้สิ่งที่เราจะใช้กับเด็กรุ่นนี้มันผิดยุคแล้วท่านผู้ชมยุคนั้นตัวนี้มันจบไปแล้วทีนี้มันผิดยุคก็คือเราจะต้อง เข้าใจเขามั่งต้องฟังว่ายุคนี้เขาไปกันถึงไหน ใช่เราอาจจะถูกต้องในยุคของเราแต่ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแล้วความคิดของคนมันเปลี่ยนแล้วเมื่อสมัยก่อนนั้นนะครูบาอาจารย์เป็นที่นับถือลูกศิษย์ย่าแพรกดอกมะเขือมาไหว้ครูมาอะไรกันใช่ไหมครับมานั่งกราบนั่งอะไรพ่อแม่ก็เป็นที่น่ากลัวของลูกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พ่อแม่เป็นเพื่อนส่วนครูเป็นคนอื่นเพราะนั้นรับจ้างสอนเนี่ยมันจะคิดกันอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องอบรมกันยังไงดีอะถ้าเราปล่อยอย่างนี้ต่อไปนะท่านผู้ชมแล้วเขาคิดกันหมดนะต่อไปมันจะเหมือนฝรั่งคือเรียนจาก Google ก็ได้เรียนจาก YouTube ก็ได้ไม่ต้องมาโรงเรียนก็ได้ครูพูดอะไรก็ไม่เชื่อไม่แน่ฉันเก่งกว่าฉันดู YouTube มาเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้ครูก็ลืมไปว่าไม่ได้ดู YouTube เอาความรู้เก่าๆมาสอนอะไรเงี้ย มันต้องพัฒนากันไปตามระบบเป็นระบบและที่สำคัญที่ผมคิดก็คือนะครับท่านผู้ชม ว่าเราจะต้องคิดว่ามันหมดยุคเราแล้วยุคที่พ่อแม่และครูเป็นระเบียบเราจะมาตึงเป๊ะกับเด็กสมัยใหม่นี่ เราไม่รู้เลยว่าพ่อแม่มันไม่มีเวลาสอนพ่อแม่อย่างผมเนี่ยไม่มีเวลาสอนลูกก็ปล่อยให้เงินแล้วก็ดูทีวีไปพอลูกมันโตมันก็ไม่ได้มีระเบียบไม่ได้คิดเหมือนกับที่เราเคยคิดครูพ่อแม่ของรุ่นก่อนเขาสอนมาไปโรงเรียนพอครูตีหน่อยเราก็ไปโวยวายเดี๋ยวจะจับครูเดี๋ยวจะไล่ครูออกก็มาตีลูกเราอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนป้าผมบอกเลยนะบอกตีหนักๆไอ้ในตุนเนี่ยถ้ามันดื้อมันไม่เชื่อฟังนะครูให้แทนฉันเลยนะไม่ต้องมานึกถึงเลยผู้ปกครองไปพูดต่อหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็หนาวแหละครูค่า ครูก็เอาจริงด้วยแล้วตีแบบโอ้โหถ้าผิดระเบียบนิดหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วท่านผู้ชมยุคนี้ยุคคนรุ่นผมเนี่ยทำเสียหมดแล้วนะยุคพ่อแม่รุ่นครูเก่าๆเขายังเป็นยึดมั่นกันพอรุ่นผมนี่ไม่ใช่แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ได้แล้วไม่มีเวลาเราก็ค่อนข้างจะเป็นยุคเปลี่ยนแปลงแต่พอถึงลูกเนี่ยมันเปลี่ยนจริงเลยท่านผู้ชมมันไม่สนใจแล้วพ่อแม่ครูอะไรมันต้องเป็นประชาธิปไตยนั่นสิทธิมนุษยชนนั่นคุณจะมาทำอะไรฉันใช่ไหมครับอันนี้เป็นสำคัญมาก สิริกมลสิริยมณีแน่ขอบคุณนะครับน้องโอ้ฝากความคิดถึงคุณผู้ชายรูปหล่อของน้องตุลด้วยนะครับแล้วก็น้องก็อยู่ในเรียกว่า ITV มาก่อนนะครับแล้วก็มาอยู่ในปัจจุบันก็เขาจะมีงานกันนะอย่าลืมไปวันที่1นะครับคิดถึงเสมอครับเนี่ยครับ ก็อยากจะบอกว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนยุคไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะไม่ต้องการที่จะให้เด็กมันลืม ครูบาอาจารย์ทำให้เด็กมันคิดอย่างนี้ได้ เราต้องกลับไปย้อนคิดนะครับว่ามันยุคนี้มันเป็นยังไง เด็กมันทำไมคิดไม่อยากแต่งเครื่องแบบนักเรียนนะมันต้องมีเหตุผลเนี่ยทำไม แล้วมันพร้อมใจกันเยอะด้วย เด็กมันทำไมอยากจะย้อมสีผมแล้วเด็กมันทำไมคิดถึงเรื่องมนุษยชนเข้าไปเราน่าจะมีการคุยกันได้ไหมครับแทนที่เราจะเอาระเบียบมาเป็นจริงจังไม่ได้โรงเรียนนี้มันก็จริงโรงเรียนเขามีระเบียบไม่งั้นอย่างที่พูดนั่นแหละคุณจะแต่งโป๊เข้าไปในวัดกันไม่ได้มันเป็นระเบียบนี่ก็เหมือนกันโรงเรียนเขาก็มีระเบียบของเขามันก็ถูกนะแต่ว่าเราจะมีวิธีไหมที่จะคุยกันว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันจะกระจายแพร่ไปเร็วมากเราไปเอาเด็กมาคุยได้ไหมมาคุยว่าทำไมเหรอถึงไม่รักพ่อแม่สมมุตินะทำไมเหรอถึง ถึงได้ไม่อยากจะแต่งเครื่องแบบมามันดีนะแต่งเครื่องแบบมาเนี่ยมันปลอดภัยนะคนนอกเข้ามาไม่ได้มาปะปนกับพวกเราไม่ได้เวลาหนูอยู่ในโรงเรียนเนี่ยหนูก็จะปลอดภัยอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราก็ได้รู้ว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันด้วยซ้ำไป ว่าไม่ต้องมาคนนี้ไม่ชุดแพงๆทำไมฉันยากจนไม่มีชุดกับเขาทุกคนเป็นชุดนักเรียนหมดเท่ากันเวลาเรียนหนังสือมันก็ดีนะเราน่าจะมีการคุยกันได้จะเรียกมาคุยเรียกเด็กมาคุยนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมคิดว่าเรา ไม่ คือจะต้องเอาเป๊ะๆกับมันอ่ะมันก็ยิ่งห่างไปใหญ่ ตอนนี้ยุคนี้นะมันมีอะไรหลายอย่างที่เราคิดไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาชนะกันเนี่ยยากอาจจะชนะได้สักระยะหนึ่งแต่ถึงจุดก็ต้องแตกหักถึงจุดรุ่นลูกรุ่นหลานเรามันก็ไม่ฟังเราเพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีโอกาสเนี่ยจะอะไรก็ตามอ่ะพยายามเอาเข้ามาแล้วมาคุยกันมาเล่าใช่ไหมครับอย่างสถาบันอ่ะเราก็ปลูกฝังความรักสถาบันเหมือนกับยุคที่ผมได้รับการปลูกฝังมาใช่ไหมครับเด็กรุ่นหลังเขาอาจจะห่างไปเพราะเราไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยไม่ได้อะไรทำไมไม่ยืนเหรอในโรงหนังเนี่ยมาคุยกันได้ไหมครับว่าทำไมเรายืนเพื่ออะไรและการมีสถาบันนั้นนะอย่างรุ่นผมนะรู้ว่ามีความสำคัญแล้วรุ่นลูกมันขาดตอนไงคือไม่ได้มีการคุยไม่ได้มีอะไรพ่อแม่อย่างผมก็ไม่ค่อยได้ไปคุยเรื่องอย่างนี้ให้ลูกฟังเรามาคุยกันไหมว่าถ้าเรามีสถาบันจะดียังไงเชิดหน้าชูตาและสถาบันก็จะเป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์กลางรวมใจยังไงมันเถียงไปจริงอะแต่เราเป็นพ่อแม่เราก็ค่อยๆให้เขาเห็นความสำคัญของสถาบันนะครับอย่าไปพูดอะไรที่มันทำให้เสื่อมเสียอย่างเงี้ยผมใจผมนะผมจะคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราน่าจะคุยกันได้นะแต่ต้องคุยเพราะว่าตอนนี้มันเลยเถิดไปแล้วนะมันไม่ใช่ว่าเด็กเขาผิดนะมันก็ตามสมัยของเขามันก็เป็นอย่างนั้นคุณรัชตะสมรธินกรคราวที่แล้วการเมืองเป็นไงครับ คุณรัชตะครับแล้วทุนไม่ได้ติดตามข่าวเลยขอโทษด้วยนะมันงงๆอยู่นะฮะตอนนี้เป็นว่าที่อะไรไปมั่งอันเนี้ยตอนนี้ <laughs> ช่วยบอกมามั่งนะครับคุณรัชตะนี่เป็นนักพากย์หนังเสียงเพราะมากเลยพากย์พระพุทธเจ้าแล้วตุนจะประทับใจประเด็นนี้ของคุณรัชตะมากกว่าประเด็นอื่นนั้นตุนก็ยังไม่ค่อยรู้ละเอียดมากนะครับแต่ว่าพระตุนเป็นคนชอบ ดูหนังเรื่องพระพุทธเจ้าไงพอได้ยินเสียงของคุณรัชตะแล้วตุนเสียงพระพุทธเจ้าพอรู้ว่าเป็นคุณรัชตะแล้วตุนก็ศรัทธานะครับเพราะว่าเป็นเสียงเพราะและมีพลังและมีอำนาจและก็นุ่มนวลมีเมตตาสมมากเลยที่ได้พากย์เสียงพระพุทธเจ้านะครับบอกอ๋ออรุณสวัสดิ์ยามเช้าสบายดีนะครับสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆมันก็น้ำตาไหลเรื่อยแพ้แสงมันแก้ไม่ได้อะครับให้ยาหยอดตาอะไรมามันก็แพ้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าตุนมีนี่ไงเลือดจระเข้แคปซูลตราวินใช่ไหมมีถังเช่าโกลเบอร์คอดี้แล้วก็มีไส้กรอก AFM ที่รับประทานเป็นประจำมันก็เลยสุขภาพดีได้นะครับเนี่ยแหละเรื่องมันอย่างนั้นคุยกับเด็กๆนะครับเรียกเด็กๆมาคุยนะมันมีจิตวิทยาเป็นพ่อลูกทุกอย่างเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นของดีทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราจะทำยังไง ที่จะทำให้เด็กๆเขา กลับมาแล้วก็มาเห็นของดีเห็นคุณค่าของของดีถ้าเราปล่อยอย่างนี้ไปไม่รีบนะเราไปบังคับเขาไปบีบไปรังแกเขาไม่ให้เขาเรียนไม่ให้อะไรนะเดี๋ยวผมเชื่อว่ามันก็จะยิ่งไปกันใหญ่เพราะพวกเขาเยอะท่านผู้ชมครับมันมหาศาลอย่างปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขาเยอะมากนะกลุ่มเด็กๆเนี่ยเขาคุยกันเขาอะไรกันแล้วเขาก็ดื้อด้วยไม่ฟัง เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ฟังสิ่งรอบข้างน่ากลัวเรามาคุยเป็นพ่อแม่เป็นโรงเรียนเป็นครูเป็นพระเป็นอะไรเนี่ยเรามาคุยกัน พาเด็กมาคุยค่อยๆให้เขากลับมาแต่ล่อมให้เขาเห็นความจริงความดีนะครับเพราะความจริงของเด็กเขาก็จริงอ่ะเขาก็บอกจริงสำหรับเขา มันเป็นอย่างนั้น คุณรัชตะบอกต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงยอมรับและส่งเสริมผู้ชนะคงต้องรอตั้งรัฐบาลใหม่ก่อนครับคุณรัชตะก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคุณรัชตะเนาะไม่เป็นไรหรอกมันยังไงก็ช่างเถอะทุกอย่างจะต้องเดินไปตามกาลเวลาครับไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ต้องต่อสู้เลยนะเพื่อจะเอาชนะกันเมื่อถึงเวลานั้นเขาเดินไปตามกาลเวลา กาลเวลาสวรรค์จะเป็นผู้ลิขิตให้สิ่งหนึ่งอยู่อีกสิ่งหนึ่งหมดไปแน่นอนเราจะต้องดีขึ้นครับเมื่อเราได้สวรรค์ได้ถึงเวลาให้สิ่งที่ดีๆกับคนไทยขึ้นมานะครับเราก็จะกลับมาร่มเย็นเหมือนเดิมทำไมมีคนโพสต์ทำไมชอบเพลงยุค 90 ทำไมใครๆก็ชอบพูดยุค 90 ดี 90 ดีมันเป็นยังไงใช่ผมก็เกิดในยุคนั้นและผมก็คิดว่านะครับเพลงยุค 90 มันเป็นยุคที่มีความสุขอ่ะเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบมีความสุขรักกันไม่แตกแยกไม่มีปัญหาใช่ไหมครับไม่มีใครที่มาหาประเด็นแตกแยกแตกอะไรกันอยู่ทุกวันนี้โอ้ยเบื่อร้องเรียนรัชตะผมก็ไม่อยากจะคุยกับใครแล้วอะนะครับเรื่องการเมืองเบื่อเต็มทีแล้วเดี๋ยวนี้นะดูรายการทีวีก็รายการ2รายการพอรู้ข่าวแล้วก็ดูเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพเรื่องความคิดเรื่องอะไรต่างๆประสบการณ์ต่างๆนะครับแล้วเรื่องสุขภาพมันก็มีอะไรมันก็มีเรื่องเลือดมันก็ต้องนี่แหละเลือดจระเข้แคปซูลตราวินเห็นไหมล่ะแล้วก็ถังเช่า global cody นี่เห็นไหมเนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะครับแต่มันก็เนี่ยเรื่องสุขภาพที่ผมดูมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยAFM ไส้กรอกว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเอ้าวันนี้ <laughs> อยากจะคุยว่าใจเย็นๆกันหน่อยนะครับอะไรที่มันไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องไปคุยบล็อกเบิกอะไรไปสักก็ได้เพื่อนฝูงที่ไม่ใกล้ชิดไม่มีบุญคุณอะไรกันรักกันก็จริงเอาไว้เดี๋ยวรอบ้านเมืองสงบแล้วค่อยปลดล็อกกลับมาใหม่อย่ามาเห็นอะไรที่มันไม่สบายเลยท่านผู้ชมเห็นผมท่านผู้ชมเห็นหน้าผมแล้วมันหมั่นไส้ที่เกิดไอ้หัวกะลานี่ท่านผู้ชมก็บล็อกไปก่อนเดี๋ยวพอผมแก่หัวโล้นหนังหัวมันวับมาท่านก็มาปลดบล็อกให้ผมคุยต่อกันแล้วกัน <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจผมอยู่เราอยู่บ้านเมืองอยู่ร่วมกันครับสิ่งใดที่เด็กๆหรือคนรุ่นหลังเขาอาจจะเตลิดเปิดเปิงไปแล้วค่อยๆตะล่อมกลับมาให้เขาเห็นถ้าเขาไม่เห็นก็ปล่อยเขาใช่ไหมครับคนก็ต้องเป็นไปตามสมัยแต่ถ้าเขาเกิดเห็นด้วยมันกลับมากันลูกเต้าเราก็สบายใจมีความสุขใช่ไหมครับ ทุกอย่างมันต้องครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งเอาละหมดเวลาซะแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุยน้อยๆหน่อยมีนาฬิกามาปลุกตั้งปลุกเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ดีทุกทีคุยเกือบชั่วโมงไม่รู้ตัวคราวนี้ไม่รู้ละไม่เกิน15นาทีต่อไปวันนี้ฟาดเข้าไปครึ่งชั่วโมงมันคิดถึงกันนะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่นะครับเมื่อมีโอกาสที่จะไลฟ์สดต่อไป และท่านเหมือนกันนะครับมีโอกาสไลฟ์สดมีโอกาสเล่ามีโอกาสคุยก็เข้ามาใน Facebook ของตุลชัยธรรมดุษฎีหรือว่าเพจของอารมณ์ดีทีวีออนไลน์มีรายละเอียดทุกอย่างสนุกๆของณตุลแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ชื่อว่าณตุลฟรีสไตล์ครับเป็น แพลตฟอร์มอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเราครบ1,000 คนและผู้ติดตามก็จะเริ่มไลฟ์สดกันในช่องนั้นจะสนุกสนุกเหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ลาแฟนๆรายการไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับทานอาหารเที่ยงกันอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียวการเมืองก็ลืมๆมันไปซะมั่ง อาหารตรงหน้านี่อร่อยที่สุด นะครับและสุขภาพดีสำหรับสุขภาพพอ มากไปแล้วมากไปแล้วไปพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ อุ้ย ไม่